สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับนายพีชนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะฮะซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราได้รับความขอบคุณมาจากร้าน Ladyism นะครับที่ส่งมาให้เราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะครับ และผลิตภัณฑ์ตัวนั้นคืออะไรเราก็ไปดูกันเลยนะครับ C Firming Serum สิบสองเปอร์เซ็นต์ Stabilize วิตามิน C นะครับตัวนี้นะครับเป็นเซรั่มวิตามิน C นะครับที่ทาง Ladyism ได้ส่งมาให้เราลองกันนะครับ ก็ตัวเซรั่มวิตามินซีตัวนี้เนี่ยจะช่วยปกป้องริ้วรอยที่เกิดจากแสงแดดนะครับ แล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆนะฮะทำให้หน้าแลดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนภายใต้ชั้นผิวหนังของเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาดู packaging กันก่อนเลยนะครับ ทาง Ladyism นะครับก็ได้ส่งวิตามินซีตัวนี้มานะครับ ก็จะห่อฟอยล์กันกระแทกอย่างดีนะฮะ ก็คือมาเป็นขวดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ขวดจะเป็นสีชาเนื่องจากว่าป้องกันแสงแดดนะฮะ เพราะวิตามินซีสามารถทำลายได้โดยแสงแดดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยจะมี dropper มาให้เรานะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะแถมตัวหัวสเปรย์มาให้ หัวสเปรย์อย่างเงี้ยฮะที่เปิดมานะ แล้วก็ฉีดฉีดเอานะครับ แต่อย่าฉีดโดนหน้านะ ฉีดใส่ฝ่ามือก่อนแล้วค่อยลูบๆแล้วก็ค่อยลงบนหน้านะครับ ที่ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็นหัวสเปรย์นะฮะ เนื่องจากว่า dropper ตัวนี้เนี่ยเวลาดูดวิตามินซีขึ้นมานะครับ จะทำให้วิตามินซีโดนอากาศและสามารถเกิดการออกซิไดซ์ได้นะฮะ หรือปฏิกิริยาทางเคมีที่ออกซิเจนมีผลต่อวิตามินซีนั่นเองนะครับทำให้วิตามินซีเสื่อมสภาพโดยเร็วนั่นเองนะฮะ เราก็เลยเปลี่ยนจากหัว dropper มาเป็นหัวสเปรย์แล้วก็ฉีดก่อนลงหน้านั่นเองนะครับ ตัว packaging เป็นขวดแก้วตกแตกนะจ๊ะจะบอกให้ เพราะฉะนั้นอย่าทำตก และอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนมาเป็นหัวสเปรย์เนี่ย เนื่องจากว่าสมมติเวลาเรา drop ขึ้นมาแล้วหยดใส่มือใช่ไหม บางทีแบบมือเราไปปัดโดนขวดแก้วโป๊ะแตกหกอ่ายุ่งเลย ก็เลยเปลี่ยนเป็นหัวสเปรย์ดีกว่า ก็ขอบคุณทางร้าน Lady ซึ่งด้วยนะครับ ที่แถมหัวสเปรย์มาให้ เราก็จะมาดูเนื้อเซรั่มตัวนี้กันนะครับ ว่าเนื้อเซรั่มเป็นยังไงนะฮะ ก็จะบีบเป็นสเปรย์ออกมาให้ดูนะฮะ อ่ะ มันจะออกมาเป็นสายนะฮะอุ้ยเห็นไหมมันจะเป็นน้ำขาวๆนะครับ ใสๆ แต่ว่าเนื้อมันจะเข้มข้นมากนะครับ เวลาทาลงไปเนี่ย มันจะรู้สึกอุ่นๆมือนะครับ คือมันชื่อของ Firming นะฮะ ก็จะช่วยในการกระชับผิวเราด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือเป็น เนื้อของเซรั่มนะฮะแล้วก็จะซึมเร็วมากนะครับ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยโดยที่ไม่มันเยิ้มนะครับก่อนใช้ก็ได้เคลมมาว่าช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ช่วยทำให้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยปกป้องริ้วรอยจากแสงแดดถูกไหมเราก็จะมาดูกันว่าไอ้สามตัวนี้เนี่ยมันทำได้จริงไหมก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าริ้วรอยของผมยังไม่มียังไม่เกิดคืออายุยังน้อย นะ ก็เลยขอข้ามตรงนี้ไปละกันส่วนการกระตุ้นคอลลาเจนกับเนื้อเยื่อภายใต้เซลล์ผิวอะไรพวกนี้เนี่ยจะมาขอพูดกันเลยว่า มันใช้หลังจากที่ใช้นะครับสองสัปดาห์ที่เราได้ทดลองกันมานะครับเราก็ได้รู้สึกว่า ผิวดูตื้นขึ้น คือ น่าจะรู้จักใช่ปะถ้าเกิดเป็นรอยสิวหรือว่าเป็นหลุมสิวที่แบบเรา ไปบีบมันอะมันก็จะเป็นทิ้งรอยทิ้งหลุมให้เราแต่วิตามินซีตรงนี้เนี่ยหลังจากใช้สองทีนะครับ หลุมแล้วก็รอยตื้นขึ้นจริงๆนะครับก็เห็นได้ชัดอะจนเพื่อนทักก็เลยมาบอกกันเพื่อนๆว่า เฮ้ยมันได้ผลกับการสร้างกระตุ้นคอลลาเจนเพื่อเสริมสร้างชั้นเซลล์ผิวให้มันดูตื้นขึ้นนะครับตัวนี้ถือว่าผ่านนะฮะต่อมานะครับเราจะมาพูดกันถึงว่าไอตัว C Firming Serum สิบเปอร์เซ็นต์ Stabilize วิตามิน C ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วขาวจริงไหม สำหรับผมแล้วหน้าแลดูกระจ่างใสขึ้นนะครับจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยหน้าเปลี่ยนจนแบบว่าเพื่อนทักเฮ้ยทำอะไรมาขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ใช้แล้วเรื่องของรอยด่างดำที่เกิดจากสิวอะไรพวกนี้มันจางลง แล้วหน้ามันก็ดูกระจ่างใสขึ้นในแง่ของหน้าไบรท์ คือเรียกว่าอะไรอ่ะ หน้ามันจะดูมีออร่ามากขึ้นนะครับแต่มองไม่ได้ออกเป๊ะเลยว่าเฮ้ยหน้าขาวขึ้นเป๊ะๆเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะราคา C Firming Serum ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับซึ่งเราก็ขอขอบคุณทาง Lady ซึ่งมากๆนะครับที่ส่งมาให้เราได้ลองใช้กันดูนะครับก็ต้องบอกเลยว่าชอบแบบมากมากเลย ก็ ถ้าหมดก็คงต้องสั่งต่อ เพราะชอบจริงๆนะครับตัวเซรั่มวิตามินซีตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ขาวขึ้นแต่ทำให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะแน่นอนว่าถ้าเกิดรอยสิวหาย
โดยสรุป
หลุมตื้นขึ้น หน้ามันก็ใสขึ้นจริงไหมมันก็เป็นธรรมชาตินะครับ ก็แนะนำว่าถ้าคนที่ต้องการให้หน้าดูขาวขึ้นก็จะไม่แนะนำให้ใช้เซรั่มตัวนี้ แต่ถ้าคนที่ต้องการให้หน้าแลดูกระจ่างใสขึ้น ริ้วรอยไม่มีผิวตื้นขึ้น แล้วก็รอยด่างดำอะไรเนี้ยลดลง ก็แนะนำเลย เซรั่มตัวนี้ใช้เยี่ยมฮะ ถ้าใครสนใจ C Firming Serum นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ladylism ดอท คอม นะครับ และถ้าใครสนใจที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผม ก็สามารถเข้าไปได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พีชคอสมาเนีย นะครับ ยังไงวันนี้ผมข้อขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย